สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราคาทองณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ และสปอตโกตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงการดีดขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสองจุดสามห้าศูนย์ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้าแปดหก มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะ ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ